สวัสดีครับ พบกับช่างหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการวัดทรานซิสเตอร์นะครับ ว่า จะเสียหรือไม่เสียนะครับ วัดกันยังไงครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นมารู้จักทรานซิสเตอร์ก่อนนะครับ ไอ้นี่ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี นะครับ เบอร์ ดี เก้าเก้าแปด นะครับ ชนิด พี เอ็น พี ก็หมายถึง มันจะมีสามขานะครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นขา B ครับ เบส ขา C ครับ ขา E นะครับ มันจะมี B C E B ก็คือ ตัวรับสัญญาณเข้านะครับ มันหลักการทำงานคล้ายๆดีเลย์นะครับ แต่นี่มันเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ควบคุมโดยไฟฟ้านะครับ ส่วนมากเขาจะนิยมไปทำเครื่องเสียงนะครับ เพื่อในการขยายเสียงนะครับ P เอ้ย เอ็น พี เอ็น หมายถึง ไฟจะเข้าขา C นะครับ มาขา B ครับ B จะปล่อยให้ขา E นะครับ ตัวนี้ครับ มาดู พี เอ็น พี กันบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ชนิด พี เอ็น พี เบอร์ บี เจ็ดเจ็ดแปด นะครับ พี เอ็น พี หมายความว่า ขา E นะครับ ไฟจะเข้าขา E นะครับ มาขา B นะครับ แล้วก็ออกขา C นะครับ ตามวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวงจรนะครับ นี่ครับ ชนิด เอ็น พี เอ็น กับ พี เอ็น พี นะครับ นี่ครับไฟ เอ็น พี เอ็น ไฟจะออกขา E นะครับ แต่ส่วน พี เอ็น พี ไฟจะเข้าทางขา E นะครับ มาดู การวัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเปิดมิเตอร์ก่อนครับ ย่าน ยี่สิบ เค นะครับ เปิดฝั่งโอห์มนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ถ้าทรานซิสเตอร์ดีนะครับ วัดมันต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ลองวัดตอนนี้กันเลยนะครับ ว่าจะดีหรือเสียครับ ดูมิเตอร์สังเกตดูมิเตอร์นะครับ ข้างนี้ขึ้นนะครับ ข้างนี้ก็ต้องขึ้นนะครับ สี่โอห์มครับ แต่ถ้าขึ้น อยู่เทียมศูนย์โอห์มครับ แสดงว่าช็อตครับ ลัดวงจรครับ แสดงว่าเสียครับ มาวัดอีกข้างครับ ไม่ขึ้นครับ ขานี้ครับ ไม่ขึ้นครับ ตัวนี้แสดงว่ายังใช้งานได้อยู่ครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยครับ ข้างนี้มันต้องสลับกับตัวนู้นนะครับ เพราะคนละชนิดนะครับ นี่ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ลองสลับสายดูครับมันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นนั่งนะครับ สี่โอห์มครับขึ้นครับ สี่โอห์มครับ แสดงว่าตอนนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็ ผ่านกันแล้วนะครับการวัด ทรานซิสเตอร์นะครับ ก็มีหลักการมี หลักการอยู่แค่นี้นะครับ ก็ให้รู้วิธีการวัด ว่าเขาวัดกันยังไงนะครับ ถ้าทรานซิสเตอร์ดีนะครับ มันต้องวัดอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นอีกข้างหนึ่งขึ้นนะครับแต่โอห์มอย่า ถึงศูนย์นะครับ ต้องให้เกินสักสี่โอห์มขึ้นไปนะครับนั่นแหละถือว่าใช้งานได้นะครับแต่ถ้าศูนย์โอห์มนะครับ แสดงว่าตัวนั้นเรียบร้อยแล้วครับลัดวงจรแล้วช็อตแล้วครับ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งครับถ้าวัดแล้วมันไม่ขึ้นสักขาเลยครับแสดงว่าตัวนั้นเสียมันครับมันขาดแล้วครับก็ สรุป ง่ายๆการวัด ขั้นตอนการวัดแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ